นี่กางเกงในก็ถอดตั้งไว้ที่หัวสะพาน ไม่ได้นุ่งเลยเนี่ย ไม่รู้ใครว่าอะไรมั่ง ไม่นุ่งจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น ดูดิ นี่
อายคนนั้น แล้วไม่นุ่งเกงในแล้วมาได้ไงอ่ะ
อ้าว มารถนะ ไม่ได้ขี่กางเกงในบินมา
เหรอ
ค่ะ ไม่ค่อยชอบนุ่งอ่ะ กางเกงในนุ่งไม่ได้ มันอึดอัด
อึดอัด
ค่ะ นุ่งไม่ได้จริงๆ คือเราเป็นคนที่ซุ่มซ่ามด้วย เวลานั่งชอบยกขา เพราะกลัวใครก็จะเห็นกางเกงในเอา แต่ถ้าเราไม่นุ่งก็ถือว่านั่งยังไงก็ได้ ไม่มีคนเห็นกางเกงในใช่ไหม
เออ ดีอะ ก็เห็นไปถึงลำลูกกาเลยทีเนี้ย แปลกๆ
ไหนบอกขี้เกียจไง ทำไมขยันน่ารักจังอะ
สวัสดีค่ะ หมอลำซิ่งมาแล้วจ้า
อุ้ย หมอลำซิ่งอะไรมาคืองัวน้อยออกใหม่แท้
มาบอกเป็นตาซังเลย หมอลำผู้ใดล่ะ
เอา นี่แหละเจ้าภาพมาจ้างนั่น
เจ้าภาพจังไหนมันคือยังซุ่มหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าแท้หั่น
อ้าว ปากมึงนี่นั่น
จ้า ปากนั่นล่ะค่ะ ดากบ่อยู่สูงปานนี้ดอกค่ะ
คุณพี่จะเอายังไงคะ
คือจะเบิ้ลกัน ผมอยากเบิ้ลนะ ผมอยากเบิ้ล คือตอนแรกแหลงกันไว้แล้วว่าเบิ้ลได้ ว่าเบิ้ลได้ แล้วทำไมไม่ให้เบิ้ล คือผมจะเบิ้ลนี่ ผมจะเบิ้ลนี่
ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
ต้องจ่ายเงินเพิ่มอะไร แล้วตอนแรกแหลงกันไว้แล้ว แหลงกันไว้แล้วว่า 1,200 กัน 40 นาที แต่ถ้าภายใน 40 นาที 2-3 นาทีให้เบิ้ล แล้วนี่ 2-3 นาทีเสร็จ ผมอยากเบิ้ล ทำไมไม่ให้ผมเบิ้ล
ถ้าจะเบิ้ลต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
แล้วจ่ายเพิ่มอะไรนี่ หลักฐานมีนี่ แหลงกันไว้แล้วว่าถ้าเบิ้ลให้เบิ้ลได้ ถ้า 2-3 นาทีเสร็จให้เบิ้ลได้ แล้วทำไมไม่ให้ผมเบิ้ล
เบิ้ลได้แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะพี่ค่ะ
แล้วจ่ายเงินเพิ่มอะไร อันนี้เอาดอกแจมา นี่เอาดอกแจมา เอาดอกแจมา สตาร์ทเสร็จผมก็เบิ้ลเลยนี่ ทำไมไม่ให้ผมเบิ้ลนะ ผมไปแจ้งความ
เอาเบิ้ลรถกันแล้ว
ไหนบอกขี้เกียจไง ทำไมขยันน่ารักจังอะ
นมัสการหลวงพ่อ เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
เออ เจริญพร แม่ออกเมียเก่า มาเล่นนำหรือมีธุระอิหยังอยู่บ่
ว่าสิมาถามเบิ่ง สิบวชเป็นพระไปตลอดเลยแม่นบ่
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
สิบ่สึกอีกแล้วแม่นบ่
บ่ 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 บ่สึกดอก
แน่ใจ
บ่ต้องถามอีกเด้อ
คันซั้นรถไถกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สิขายถิ่มเด้
ขายโลด บ่เสียดายดอก อย่ามาเว้าให้ฟัง
ว่าน คันได้เว้านั่น คันว่าจั่งซั้นขายถิ่มมันเบิดซะเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอาจั่งใด คันจะให้สึกหั้นบ่สึก
เออ บ่ยากดอกคันเรื่องนั้น สึกบ่สึกก็แล้วแต่ ข้อยคิดว่า หาผู้มาอยู่นำมาดูแลกันก็ดีเด้เนาะ
จั่งซั้นตั๋ว มื้ออื่นเช้าเอาซาเล้งเข้ามาหาแหน่เด้อ
เอามาเฮ็ดหยัง
มาแก่เอาของนี่แหล้ว มื้ออื่นข้อยสิสึก
หลวงพ่อสิสึก
เอาจั่งซั้นตั๋ว หรือสิไปขับเอาบ่หึ